อ่ะจุกสิจุกให้เราด้วย ค่ะ
นี่ผมก็มาทุกคืนอยู่นะสมเด็จพระนเรศวร สมเด็จพระกัญญาเนี่ยสมเด็จเจ้าฟ้าแล้วก็สมเด็จพระนเรศวร
เอออ๋อ สำเร็จอะไร
ท่านเป็นผู้เสียสละเพื่อชาติไทยจริงๆนะ
เออ
สมเด็จพระกัญญาเนี่ย
คนเก่งมากนะ
ไม่ท่านเสียสละงั้นพระนเรศวรกลับประเทศไม่ได้
เราเสียสละใช่คนเสียสละประเทศไทย
งั้นกลับประเทศไม่ได้
อืม
พระนเรศวรน่ะ
วันนั้นไปศูนย์สี่สิบเอ็ดสวดมนต์อยู่ มันพวกแดงมั้งมันว่า
สา
หาว่าหาว่าพวกฉันเนี่ย
สาธุ
หลับหูหลับตาอยู่ได้
ใช่
ไม่รู้ไอ้ พวกแดง พวกฉันไปสวดมนต์ศูนย์สี่สิบเอ็ด บอกว่าช่างมัน
ไม่มันไม่เกี่ยวนี้นะไม่มีใครมาใครจะว่าเหรอ
มีคนบ้าจะเล่า มันเดินไปเลย เอามา
อ่ะ
ห้าดอก
อ่ะ
เดี๋ยวนี้มันแดงแดงเทียมแดงอะไรเยอะผสมกัน
เออ อย่างนี้แหละ
สำเร็จกัลยาสาธุสาธุอ่ะแบ่งกันก็แล้วกันอ่ะ
เอาคนละห้าดอกมาไปเอามาไปปักเอง
ก็ ห้าดอกห้าดอก
ปักตรงไหน
เดี๋ยวก่อน
นู่นไงมา
ตั้งนะโมสามจบ นะโม
สาธุสาธุ
สาธุพระเจ้า
สำเร็จกัลยา
พระเจ้า